รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฟงการฟงควานปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ก่อนเครื่องเลิกได้อาจารย์พายให้กันโอ้ยโอ้ยอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไอ้หยาหน้าเมาอะแม่วันนี้ฮะเห็นผมแต่งตัวแบบนี้ เข่งเหม็งจะมาเหรอคุณผู้ชมฮะสงกรานต์ครับสงกรานต์ตั้งแต่ไทยเราเนี่ยนะฮะก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะฮะ สิบสาม เมษายนนะฮะจนถึงวันที่ สิบหก บางจังหวัดป๋าไปนู่น เจ็ดแปด วันเล่นกันเป็นเดือนไปฮะแต่ถามหน่อยไอ้คนโดนสาดช่วงนั้นมันจะยอมเหรอครับจริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้แค่สามวันเองคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าวันนี้มาพบกับรายการของเราเช่นเคยครับมีความสดใสน่ารักแบบนี้และพร้อมกับสีสันแบบนี้ <laughs> และวันนี้ครับเรายังคงมีคลิปที่เป็นแบบว่า Talk of the Town มาฝากกันคลิปอยู่ประเทศไหนไม่ว่าคุณจะเกิดที่ไหนเราจะหยิบมารวบรวมและให้คุณได้ชมกันพร้อมกับสุดท้ายครับคำศัพท์ภาษาจีนที่จริงๆรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้รู้ก็ดีไม่รู้ก็ช่างอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้คลิปแรกของเราครับเดี๋ยวเราจะไปดูหนุ่มคนนี้ฮะคุณคิดว่าคุณนั้นสามารถพิมพ์ดีดนี่นะฮะไม่ว่าเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นพิมพ์ดีดเร็วสุดได้เท่าไหร่เอาแบบนี้ดีกว่าแต่ว่ามันง่ายเกินไปคุณใช้นิ้วใช่ไหมฮะหนุ่มคนนี้เขาไม่ใช้นิ้วครับแต่เขาใช้นี่ฮะปีจือจมูกเขาใช้จมูกในการพิมพ์ที่สำคัญเขาจับเวลาด้วยอ่ะได้ขนาดไหนเรายังไงไปชมคลิปนี้กันครับ ว้าวคุณผู้ชมฮะเร็วมากครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคนนี้เนี่ยเขาทำลายสถิติโลกของเก่าไปอย่างสิ้นเชิงครับเพราะว่านั้นเขาสามารถทำได้ สี่ สิบเจ็ด วินาที และตัวนี่ยาวมากนะฮะ เกือบร้อยกว่าตัว เห็นไหมเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Guinness World Record ให้ผมพิมพ์ข้อความประโยคนี้ เพราะว่าผมเนี่ยนะฮะจะทำลาย World Record ไปได้ คุณผู้ชมของเก่านี่นะฮะเขาได้ตั้งสี่สิบ กว่าๆครับ และที่สำคัญนี่นะฮะเขาสามารถทำลายสถิติเร็วมากขึ้นกว่า สี่สิบห้า วินาทีด้วยกันสุดยอดมากฮะ เอาเป็นว่ายังไงใครก็ตามมีนิ้วหรือไม่มีนิ้วลองใช้จมูกดูแล้วกัน ไม่แน่นะฮะ คุณอาจจะทำลายสถิติโลกก็ได้ สาม วินาที <laughs> คนหรืออะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เรื่องของคำศัพท์ในคลิปนี้กันครับสำหรับคำศัพท์ในคลิปคลิปนี้นะฮะหนุ่มคนนี้ครับเขาเป็นหนุ่มชาวอินเดีย เพราะฉะนั้นคนอินเดีย อินเดียภาษาจีนก็คือคำว่ายินตู้นั่นเองครับ และคราวนี้ถ้าเป็นคนใช่ไหมฮะ เติมคำว่าเหรินเข้าไปด้านหลังก็คือยินตู้เหรินนั่นเองคิดแบบนี้ครับ คนอินเดียนะฮะ ยินตู้เหริน อาร์ อี เอ็น เหรินแปลว่าคนอินเดีย นี่แหละครับ แต่คนนี้หลายๆคนอาจจะงงนะฮะ อินตู้กับอินหนีหรือว่ายังไง จริงๆก็อินหนีก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนอินโดนีเซีย อินหนีเหรอนั่นเองครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นพูดแบบยาวๆ อินตู้นิสียา ย่าอย่างไงก็ได้นะ เพื่อนผมอ้ายก็เยอะคนอินเดีย <laughs> อีกหนึ่งคำคุณผู้ชมฮะ เมื่อสักครู่นี้เขาใช้อะไรเขียนแหละครับ แน่นอนเขาใช้นี่ครับ ปีจืดนั่นเองครับ ก็คือจมูกคราวนี้ตัวหลังเนี่ยคำว่าจืดนี่นะฮะ มันจะไม่มีในการบ่งบอกเสียงนี่นะฮะ ปีเสียงสองนะครับ แล้วก็จืดนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะจะไม่มีการออกเสียงนะฮะ ก็จะออกเป็นแบบสั้นๆแล้วกันครับ นี่แปลว่าจมูกไอ้จมูกตัวนี้ทำศัลยกรรมมา มีปีกจมูกหน่อย ปีกจมูกก็เนินจมูก <laughs> มีขนจมูกด้วย <laughs> ดูให้เป็นจมูกนะฮะ ซึ่งทำศัลยกรรมมาใหม่ครับผม <laughs> และอีกหนึ่งคำคุณผู้ชมฮะ อันนี้นะฮะ เราจะเป็น อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก จมูกเป็นปีจืดก็คือต่อไปจะเป็นคำว่า พิมพ์ดีก็คือคำว่าตาจื้อนั่นเองครับผม D A ตาจื้อ ตาจื้อนั่นเองครับผมว่าพิมพ์ดีดผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายคนตอนนี้ไม่มาพิมพ์ดีดนะฮะคงอยู่เฉพาะในจมูกอย่างเดียวนะครับ พิมพ์ดีดจ้า นี่แหละครับผม และนี่ครับคือสามคำศัพท์ที่เรานำเสนอในวันนี้ อย่า อย่านึกถึงจมูกอย่างเดียว คำอื่นด้วย สุดยอดจมูกกู มาอีกเรื่อง ลึกลับมันซ่อนเงื่อน ไม่อยากจะบอก บอกแม่งแล้ว <laughs> บอกเถอะแม่คุณผู้ชมฮะคือเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่สหรัฐอเมริกากันครับผม แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับฮะ ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช้วิจารณญาณดูให้ดีๆ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านขายโชห่วยแห่งหนึ่งในนิวยอร์กในอเมริกาที่ไหนสักแห่งช่างมันไป แต่คราวนี้มันมีเหตุการณ์ที่กล้อง ซี ซี ที วี ไปจับภาพได้ เมื่อเคาน์เตอร์นั้นมี แก้ว แล้วก็มีน้ำ ไม่มีน้ำ มีแต่แก้ว งงไหมฮะแต่คราวนี้แก้วนี้ครับมันนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้และที่สำคัญมันลอยขึ้นมาแล้วก็แตกไป ไม่มีใครจับมัน แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นมาแล้วสามครั้งด้วยกันมีอะไรในนั้นไปชมกัน คือ ให้ออกไหมฮะคืออะไร <laughs> ผีแก้ว นั่นมันคือผีแก้วคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วสามครั้งอย่างที่บอกไปครับใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องแบบนี้ที่ไทยก็ถือว่าดังมากๆเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันครับ แต่เหนื่อยเหลือเกินวางแก้วก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมารู้คำศัพท์กันในช่วงนี้ครับคำศัพท์ของเรามีอยู่ว่า ผี ผีภาษาจีนที่เขาพูดว่ากุ๋ยกุ๋ยเสียงสามเขียนพินยินแบบนี้ G U I กุ๋ยที่แปลว่า ฝีจะบ้าเหรอผีตั้งหากล่ะและอีกหนึ่งคำครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผีแก้วแก้วภาษาจีนเขาเรียกว่าเปยจิเปยจินั่นเองเขียนพินยินแบบนี้ครับ B E I เปยและจิ เปยจิที่แปลว่าแก้ว ผีแก้วเติมหัวให้ผีมันหน่อยแห่ อีกคำหนึ่งครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ชางเตี้ยนก็คือร้านค้านั่นเองครับชางเตี้ยนเขียนแบบนี้ครับ S A N G ชางเสียหนึ่งและเตี้ยน D I A N ชางเตี้ยนที่แปลว่าร้านค้า และใครก็ตามที่อยากจะไปลิ้มลองความน่าสะพรึงกลัวไปได้ แต่น่ากลัวกว่าคือตั๋วเครื่องบินแพงมาก คุณผู้ชมครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ไอ้ยะมากๆ และเรื่องนี้นะฮะมันเกี่ยวกับเพศที่มันบอกว่าโอ้ยไม่ใช่ผู้ชายแท้ ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ และที่สำคัญนะฮะเขาสามารถเป็นลักษณะแบบรักร่วมเพศได้ ใครก็ตามครับที่เป็นรักร่วมเพศ แล้วอยากจะแต่งงานกันไปที่นี่เลยครับ ไปที่อังกฤษได้ครับแอบตอนนี้อังกฤษกับเวลส์เนี่ยนะฮะเขาได้ทำการผ่านกฎหมายของการแต่งงานในรักข้ามเพศกันแล้วด้วยครับ และวันนั้นเนี่ยนะฮะเขาได้มีการประกาศใช้กฎหมายนี้ขึ้นมา ก็มีผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันถึง สาม คู่ทีเดียว และที่สำคัญเขาได้มีการ เชิญธงสีรุ้งขึ้นสู่ยอดเสาณบัดนี้ ไปชมคลิปนี้กันดูครับ เผื่อไม่แน่นะฮะ ใครก็ตามที่อยากจะแต่งงานรักข้ามเพศ ลองดูงานนี้ครับ
Are you, Peter, free lawfully to marry David?
I am.
Are you, David, free lawfully to marry Peter?
I am.
Will you take Neil to be your lawful wedded husband? Will you cherish him, respect him, and be loving and kind to him throughout your marriage?
I will.
And Neil, will you take Andrew to be your lawful wedded husband? Will you cherish and respect him? Will you be loving, faithful, loyal and kind to him throughout your marriage?
I will. Are you, John, free lawfully to marry Bernardo?
I am.
Are you, Bernardo, free lawfully to marry John?
I am.
I, Andrew Martin Whale,
I, Andrew Martin Whale,
take you, Neil James Allard,
take you, Neil James Allard,
to be my wedded husband.
to be my wedded husband.
And Neil, I, Neil James Allard,
I, Neil James Allard,
take you, Andrew Martin Whale,
take you, Andrew Martin Whale,
to be my wedded husband.
to be my wedded husband.
I, John,
Take you, Bernardo,
take you, Bernardo,
to be my wedded husband.
To be my wedded husband.
I, Bernardo,
I, Bernardo,
take you, John,
take you, John,
to be
to be
my wedded
my wedded
husband.
husband.
I, Peter, take you, David, David, to be my lawful wedded husband.
I, David, take you, Peter, to be my lawful wedded husband.
I, David, take you, Peter, to be my lawful wedded husband.
I am now very happy to announce that you are now legally husband.
เอาละคุณผู้ชมขาใครก็ตามโอ้ยเหมือนจริงมาก อายตัวเองว่ะเฮ้ยคือจะบอกแบบนี้คุณผู้ชมฮะ มันคือการแสดงครับ แต่ผมจะบอกแบบนี้ครับว่าใครก็ตามที่รู้ตัวเองว่าคุณนั้นเป็นคนที่ชอบเพศเดียวกันเนี่ยนะฮะ คุณเองก็สามารถที่ไปแต่งงานได้แต่บอกนิดนึงนะฮะ มีเฉพาะอังกฤษเวลส์และก็สกอตแลนด์เท่านั้นครับ ส่วนในประเทศไทยล่ะฮะแม่จริง ๆ แล้วมันก็มีการเปิดกว้างมากขึ้นนะฮะ แต่เรื่องของการแต่งงานนี่อาจจะอีกนานทีเดียวครับ เพราะว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะปิดประตูไว้มิดชิดเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า คลิปของเราวันนี้มีคำศัพท์ภาษาจีนอะไรบ้างครับแม่ที่มันแบบเอาไปใช้ได้จริงๆคำแรกเลยฮะมันโดนใจคนได้จริงๆฮะคำว่าเกย์นั่นเองครับเกย์นะฮะก็คือคำว่าโถงซิ่งเลี่ยนนั่นเองครับผมโถงซิ่งเลี่ยนครับผมนี่เขียนพินยินแบบนี้ครับ T O N G โถง X I N G ซิ่ง เลี่ยนโถงซิ่งเลี่ยนที่แปลว่าเกย์ คือเกย์อ่ะ <laughs> และอีกหนึ่งคำคุณผู้ชมฮะคำว่าแต่งงานสามารถแต่งงานกันได้คือคำว่าเจียหุนเจียหุนนั่นเองครับ เจีย หุน H U N หุนที่แปลว่าแต่งงานกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดหัวใจไว้เปล่าอีกหนึ่งคำครับเหตุการณ์นี้เขาเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษประเทศอังกฤษครับภาษาจีนเขาคือว่ายิงกัวยิงกัวนั่นเองครับ Y I N G ยิง เสียงหนึ่งกัว G U O กัวกัว เสียงสองยิงกัวที่แปลว่าอังกฤษตังโอ นี่นะฮะใครก็ตามที่อยากจะไปแต่งงานก็ไปแต่งได้สามประเทศนี้นะครับ อยู่เรื่องไอ้ยะไอ้ยะแบบนี้ไว้สักพักหนึ่งครับช่วงหน้าเบรกหน้าแน่นอนฮะเรายังมีคลิปเด็ดๆแบบนี้มาฝากกันเช่นเคยสักครู่เดียว